สวัสดีครับ ชาวบ้านชาวช่องทุกท่าน พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ U นิวซี กับเกร็ดความรู้ที่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะฮะสำหรับ อี พี นี้นะครับ เราจะมาว่ากันถึงวันหยุดราชการใหม่ล่าสุดของนิวซีแลนด์ที่เพิ่งอ่าที่เพิ่งจะมีปีนี้เป็นปีแรกนะฮะ นั่นก็คือ Matariki Day นั่นเอง Matariki Day คืออะไร ก่อนที่เราจะไปฟังกัน ก็อยากจะขอกำลังใจจากชาวบ้านชาวช่องทุกท่านนะฮะ ถ้าคิดว่ารายการนี้พอจะเป็นประโยชน์บ้าง ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ ถ้าเกิดว่าพอจะช่วยเป็นกำลังใจกันได้บ้าง ก็กด subscribe กันให้ด้วยนะฮะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่า Matariki Day เนี่ย คืออะไร สั้นๆง่ายๆก็คือวันเฉลิมฉลองปีใหม่ของเมารีนั่นเอง ซึ่งปฏิทินของเมารีเนี่ยจะคล้ายๆกับทางไทยทางจีนเหมือนกัน ก็คือใช้ปฏิทินนับตามจันทรคติเป็นหลักนะฮะ ปฏิทินของทางเมารีเนี่ยก็จะยึดกลุ่มดาวมาทาริกิเนี่ยเป็นหลัก ซึ่งกลุ่มดาวมาทาริกิเนี่ย เป็นกลุ่มดาวที่จะสามารถมองเห็นได้ตลอดทั้งปีโดยปกติแล้ว แต่จะมีช่วงหนึ่งที่กลุ่มดาวเนี้ยจะหายไปด้วยวงโคจรของโลกพระอาทิตย์พระจันทร์เนี่ยนะฮะ อ่าก็คือช่วงต้นเดือนอ่ามิถุนายน คือช่วงเข้าต้นฤดูหนาวเนี่ย กลุ่มดาวเนี้ย ด้วยวงโคจรมันก็จะหายไปไปหลบอยู่ด้านหลังอ่าพระอาทิตย์ทางจากโลกเนี่ยก็จะมองไม่เห็นกลุ่มดาวนี้ ทำให้ อ่านั่นเป็นสัญญาสัญญาณว่าใกล้สิ้นปีของทางเมารี แล้วพอเข้ารอบข้างขึ้นข้างแรมสุดท้ายของพระจันทร์ในปลายเดือนมิถุนา หรือว่าต้นเดือนกรกฎาเนี่ย ก็จะกลับมาเห็นกลุ่มดาวนี้ใหม่ กลุ่มดาวมัชริกินี้ใหม่นะฮะ นั่นก็เป็นสัญลักษณ์เพื่อเรามองเห็นแล้วนั่นก็คือเป็นสัญลักษณ์ว่า เข้าสู่ รอบปฏิทินใหม่ของชาวเมารีแล้วนี่เอง ทีนี้กลุ่มดาวมัทาริกิเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ลองมาเดากันดีครับว่ากลุ่มดาวมัทาริกิเนี่ยซึ่งในกลุ่มดาวเนี่ยจะมีประมาณจะมีกันอยู่เก้าดวง แต่ที่เห็นชัดๆในส่วนใหญ่ประมาณ หกถึงเจ็ด ดวง มาทายกันซิว่าใน ซีกโลกเหนือเนี่ยหรือว่าที่เมืองไทยของเราเนี่ยเรียกกลุ่มดาวนี้ว่าอะไร แน่คุณเลยใช่ไหมฮะ มี หกเจ็ด ดวงแบบนี้ใช่ครับที่ไทยเราเรียกกลุ่มดาวนี้ว่าดาวลูกไก่นั่นเอง มันคือกลุ่มดาวเดียวกันกับทาง กลุ่มดาวมาทาริกิเนี่ยแหละฮะแล้วก็เป็นกลุ่มดาวกลุ่มดาวเนี้ก็คือเห็น ได้ทั่วโลกด้วยเหมือนกัน อย่างทางญี่ปุ่นก็จะเรียกกลุ่มดาวนี้ว่าซูบารุนั่นก็เลยเป็นที่มาว่าอ่าโลโก้ของรถยนต์แบรนด์ซูบารุเนี่ยทำไมถึงเป็น ดาว ก็เพราะมาจากกลุ่มดาวนี้นี่เองนะฮะ กลับมาเข้าเรื่องต่อทางเมารีตำนานนิทานปรำปราพื้นบ้านของทางเมารีเนี่ยเล่ากันมาว่า กลุ่มดาวมาทาริกิเนี่ยเกิดมาจากตั้งแต่สมัยที่ก่อนโลกจะกำเนิดนะฮะ ก็คือทางมารีเขาเชื่อว่ามีอ่า Earth Mother เนี่ย กับ Sky Father เนี่ย ทั้งสองเนี่ยอยู่ด้วยกันกอดกันรักกันมานาน แต่ด้วยความที่อยู่ใกล้ชิดกันมากเนี่ย ทำให้ระหว่างแผ่นดิน โลกกับท้องฟ้าเนี่ย ไม่มีช่องว่างมากนัก มีแค่แสงลอดเข้ามานิดเดียวแบบนี้ฮะ เห็นไหมครับว่าจะมีช่องว่างน้อยมากๆ แล้ว อ่า Earth Mother กับ Sky Father เนี่ย ก็มีลูกเป็นเทพเจ้า หกเจ็ด หกหรือเจ็ดคนเนี่ยนะฮะ แล้วก็ แต่ละคนก็มีหน้าที่ดูแลแต่ละส่วนของธรรมชาติไป ทีนี้ด้วยความว่าแออัดคับแคบมากๆเนี่ย อยู่มาวันหนึ่งพี่น้องก็ร่วมใจกันอ่า แยกจับพ่อกับแม่เนี่ยแยกด้วยการยันพ่อเนี่ยกลับขึ้นไปทำให้มีพื้นที่มากขึ้นมีแสงสว่างส่องมาที่โลกมากขึ้นสรรพสัตว์ก็เจริญเติบโตได้มากขึ้นนะฮะ ก็สำเร็จด้วยประการฉะนี้ แต่ทีนี้เนี่ยหลังจากเหตุการณ์เนี้ยพี่น้องทุกคนเน่ยเห็นด้วยยกเว้นเทพเจ้าลมอ่าชาเฟริมาเทีย เทพเจ้าลมเนี่ยเป็นคนเดียวที่ไม่เห็นด้วยกับพี่น้อง แล้วก็คัดค้านมาตลอด แต่พอแยกสำเร็จแล้วเนี่ยก็เลยต่อสู้กับพี่น้องตัวเอง ซึ่งคนที่เป็นรับหน้าที่มาต่อสู้กับเทพเจ้าลมก็คืออ่าเทพเจ้า God of War นะฮะ แน่นอนว่าสู้กับ God of War พี่ชายตัวเองเนี่ยยังไงก็สู้ไม่ได้ อ่าเทพเจ้าลมแพ้ด้วยความโกรธแค้นก็เลย หนีบินขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้ากับพ่อ แต่ก่อนจะไปเนี่ยสิ่งที่เทพเจ้าลมทำไว้สุดท้ายก็คือควักดวงตาออกมาหนึ่งข้าง แล้วก็บีบให้แตกกลายเป็นเก้าส่วน แล้วก็ปาขึ้นไปบนท้องฟ้าไปแปะที่หน้าอกของพ่อ Sky Father เนี่ยนะฮะทำให้ชิ้นส่วนเก้าดวงเก้า เก้าชิ้นเนี่ยกลายเป็นกลุ่มดาวมาทาริกินี้เก้าดวง ทีนี้เนี่ยพอเก้าดวงเนี้ยแปะอยู่บนท้องฟ้าแล้วเนี่ยเขาก็ยกมือขึ้นมาพนม แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานใจวาจา ตั้งชื่อลูกของแม่ว่าดาวพระศุกร์สุดแสนอำไพไม่ใช่ ผิด ชื่อทางภาษาเมารีสำหรับกลุ่มดาวเนี้ยก็เลยเรียกว่า The Eye of God of Tawhirimatea ก็คือกลุ่มดวงตาของอ่าเทพเจ้าทาฟิริมาเทียนั่นเองนะฮะ ซึ่งในกลุ่มดาว ทั้งเก้าดวงเนี้ยมีดาวชื่อว่าอะไรกันบ้าง ทางมารีตั้งชื่อดาวแต่ละดวงเป็นเทพเจ้าทั้งเก้านะฮะ ก็ได้แก่ หนึ่งก็คืออ่า เป็นเทพเจ้าที่ดูแลเรื่อง plant พืชผักสวนครัว veggies garden แล้วก็ทุกสิ่งอย่างที่เติบโตขึ้นมาจากดินนะฮะ แล้วก็ดาวที่สองก็คือ ดวงนี้นะฮะ อ่าเป็นเทพเจ้าที่ดูแลนกสัตว์แมลงทั้งหลาย แล้วก็ทุกสิ่งอย่างที่โตที่อยู่เหนือหัวของเราหัวของมนุษย์ขึ้นไปนะฮะ สามก็คือนี่นะฮะ เป็นเทพเจ้าที่ดูแลเรื่องฝน น้ำ อ่าน้ำฝนที่ตกมาจากฟ้าหมอก น้ำค้างแข็งหิมะอย่างเงี้ยนะฮะ สี่ไวทีนะครับ อันนี้ก็คือดูแลเรื่อง fresh water หรือว่าน้ำจืดนะฮะ แล้วก็ ห้า คือไวจา ก็คือดูแลน้ำเค็มนั่นเองนะฮะ ทีนี้ไวทีกับไวชาเนี่ย อ่าเขาทางมาเรียก็นับว่าเขาเป็น twin เป็นคู่แฝดกัน เพราะเป็นดาวขนาดใกล้เคียงแล้วก็อยู่ติดกันนะฮะ ซึ่งก็ใช้เป็นสัญลักษณ์ของการเป็นทีมเวิร์กของการ work with each other supporting each other ไปด้วยนะฮะ อันดับต่อไปนะครับ อ่าอูรังกีนี่ก็คือเป็นเทพเจ้าที่ดูแลเรื่องลม หรือว่า good attitude นะฮะ แล้วก็อันดับถัดไปก็คือภูฮุทคาวาเนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นดวงดาวที่สำหรับอ่า connect to our death นะครับ ก็คือว่าดูอ่าเป็นสื่อถึงบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเองนะฮะ แล้วก็อ่าอันถัดไปก็คืออันนี้นะฮะ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความฝันความปรารถนา หรือง่ายๆก็คือเป็น wishing star นั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครเห็นดาวนี้เนี่ย ก็ลองอธิษฐานขอพรดูนะฮะ เผื่อว่าจะได้นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือดาวสำคัญที่สุดก็คือมาทาริกิ มาทาริกิเนี่ยอ่าเป็นสัญลักษณ์ของ health and well-being นั่นเองก็คือเรื่องของสุขภาพนะฮะ แล้วก็มาทาริกิเนี่ยก็ถือว่าเป็นแม่ของบรรดาดาวทั้ง แปด นี้ด้วย ทีนี้ได้ตำนานของมารีเนี่ยก็เขาก็จะนับกันว่าอ่าในแต่ละปีเนี่ยหน้าที่ของกลุ่มดาวมาทาริกิเนี่ยก็คือจะมีหน้าที่มาทาริกิเนี่ยจะต้องพาลูกๆทั้ง แปด ของนางเนี่ยขึ้นเรือแล้วก็อ่าล่องเรือข้ามท้องฟ้าไป เพื่อที่จะไปเยี่ยมอ่าบรรพบุรุษที่อยู่อีกฟากหนึ่งของท้องฟ้า แล้วก็เอาอาหารไปช่วย support พระอาทิตย์ที่อ่อนแรงลงในหน้าหนาวให้มีกำลังวังชามากขึ้น ทีนี้เนี่ยในความทางปฏิบัติแล้วเนี่ยชาวเมารีก็จะถือว่าอ่าเทศกาลวันมาทาริกิ Day เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ใช้สำหรับเฉลิมฉลองอ่าปฏิทินเริ่มต้นปีใหม่ วางแผนการเพาะปลูกสำหรับปีปีนั้น แล้วก็เริ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แล้วที่สำคัญก็คือเป็นเหมือนกับเทศกาลครอบครัวสำหรับเพื่อระลึกถึงบรรพบุรุษที่จากไปแล้ว หรือว่าใช้เวลาอยู่ร่วมกันกับครอบครัวนั่นเองนะฮะ เป็นไงบ้างครับสำหรับตำนานเมารีเรื่องนี้ ถ้าคิดว่าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ